ครับสี เทวันเกิดนะโอพิต้าสวัสดีครับโอ้ ทีครับมีพี่ <coughs> หนึ่งนาทีวันเกิดครับโอ้วันเกิดแล้วเย้ ปีนี้สามเอ็ดแล้วครับทุกคน ขอบคุณมากครับเอ๊ะพอดีว่าเอ่อขอบคุณครับเอ่ออะไรนะจัดงานวันเกิดไปครับยังไม่ได้แบบพิมพ์ขอบคุณอะไรทุกคนเลยครับก็ ถือ ดีครับสิถือโอกาสตรงนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมในงานวันเกิดนะครับแล้วก็คนที่แบบเออ ร่วมทำบุญกันด้วยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะครับ นี่ thank you ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวอยู่ต่ออีกสักห้านาที <coughs> ได้ครับ ไม่มีอะไรครับเพราะทุกทุกปีชอบมาไลฟ์ก่อน ก่อนเอ่อก่อนเข้าวันเกิดครับ แล้วก็ ตอนนี้เข้าวันเกิดแล้วโอ้แสงอะไร ฮะ ได้ครับ <coughs> นี่อาจจะโทรมไปนิด ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ ครับก็ ขอบคุณนะครับที่เอ่ออวยพรวันเกิดเข้ามาทุกคนนะครับ ก็ ขอบคุณครับ ก็ฝากติดตามไอซีรีส์ด้วยนะครับซีรีส์ Cherry Magic นะครับตอนนี้ก็ on air ถึง อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับก็ ฝากดูด้วยครับ ก็ อี พี ที่ผ่านมาก็ อี พี ที่เจ็ดใช่ไหมครับก็ ทำไปได้เท่าไหร่นะเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่าทวีใช่ไหมครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับถือว่าเก่งมากเลยก็ได้เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยตามจำนวนตอนนะครับก็ตอนหน้าจะต้องแปดร้อยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เยอะเหมือนกันนะครับก็ เนี่ยก็สู้ๆนะครับทุกคนพยายามเข้า ที่ผ่านมาเหมือน เอ่อไปเวิร์กช็อปไปอ่านบทอะไรกันเงี้ยครับก็เลยแบบ ยังไม่ได้มาขอบคุณอะไรมากมายนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคน โอ้มีกินกันกับเตดิวด้วยนะครับพรุ่งนี้ขอบคุณมากคุณโจเตือน พรุ่งนี้มีกินกันกับเตนิวนะครับก็เอ่อตรงกับวันเกิดอยู่พอดี on air นะครับกินกันกับเตนิว เทปนี้มีคุณแม่แม่หมูมาด้วยนะครับพี่หมูมาด้วยก็ฝากติดตาม พี่หมูด้วยนี่จูเนียร์ชวนมาซะเลย จูเนียร์กดยังไงอะ จูเนียร์ ทำไม่เห็นได้เลยไม่เห็นชวนจูเนียร์ได้เลย นี่เนี่ยเวฟใส่จูเนียร์ Add a moderator คืออะไร <coughs> เนี่ยชวนจูเนียร์เข้ามาไงเดี๋ยวจูเนียร์ต้องกดขอมา จูเนียร์ กดขอมาเดี๋ยวนี้ นี่ไงกดจอยนี่ ตึดึง
วัน วันนี้เรายังเจอกันไม่พออีกเหรอ
ตอนนี้คือวันวันเกิดของฉันแล้ว ฉันจะไลฟ์ทุกๆวันเกิด
ยังเจอกันไม่พออีกเหรอ
จริง ฉันจะไลฟ์
เรายังต้องอยู่ด้วยกันไปอีกนานขนาดไหน
<laughs> วันนี้อยู่ทั้งวันแล้ว วันนี้จูเนียร์มาช่วยเหลือ ถือว่าเป็นคนที่ เอ่อมีน้ำใจมากเลยนะ
Happy Birthday นะพี่หิน
Thank you ครับ ปีนี้ สามขวบ
รู้สึกไงบ้างถ้าอ่ะเป็นตัวแทนคนดูทางบ้านถามพี่หินว่าสามสิบเอ็ดแล้วรู้สึกไงบ้าง
เอาอีกแล้ว ยิ่งสามเอ็ดไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยก็ยังรู้สึกเหมือนว่าตัวเองยังอายุสิบแปดอยู่
จริงๆพูด ไม่ เออไม่ได้ รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าสามเอ็ดเลยเอาจริงๆคือรู้สึกว่าเหมือนก็แบบยังรู้สึกว่าแบบอายุยี่สิบกว่าๆเพราะว่ามันแบบระยะระยะระหว่างทางนั้นน่ะก็ทำงานตลอดเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่า ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากหมายถึงว่าก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย เออ
แล้วอยากทำอะ
เก็ตมอ
แล้ววันเกิดทำอะไรวันเกิดจะต้องแบบว่าไปกินข้องกินข้าวแบบว่าฉลองวันเกิดอะไรยังไงกับใครไหม
ทำบุญอ่ะแล้วก็พาพ่อเออพาคุณพ่อคุณแม่ไปกินข้าวลืมนะทำลืมจองร้านเลยอ่ะเออเดี๋ยว ไม่ทันแล้วเนาะตอนเนี้ยจองอะ
ก็จองพรุ่งนี้ก็ได้วันเป็นวันธรรมดาร้านอาหารว่างอยู่แล้วล่ะเยอะแยะ
เออจริงไม่มีใครมาแย่ง อืม
อืมก็คือไลฟ์ทุกวันเกิดเลยเหรอนี่ทำมากี่ปีแล้วพี่หิน
ไม่รู้เหมือนกันอะ
น่ารักจังเลยเดี๋ยวตู้นิดเดียวเอง
จำไม่ อืม
คิดถึงกันแล้วเหรอ
ฉันต้อง อืมฉันจะไปฉันจะไปแล้วเนี่ยครบแล้ว
จะไปแล้วเหรอนี่เพิ่งขึ้นมาได้กี่นาทีเอง
ปกติก็ นี่แหละ
หกนาทีเจ็ดนาที
ประมาณนี้แหละอยู่ประมาณนี้แหละ ไปละเพราะว่า ดึกละพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปทำบุญ
โอเคอวยพรพี่หินไปหมดแล้วแล้วเดี๋ยวจะหารูปเด็ดๆเลยเด็ดๆมา happy birthday ดีไหม
ไป โอเครูปธรรมดาก็ได้
ไม่เอาไม่เอาสำหรับพี่หินมันต้องพิเศษใส่ไข่อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋ออืม
เข้าใจไหมล่ะ
ได้ สิ
Happy birthday นะพรุ่งนี้อย่าลืมทำบุญเยอะๆนะ
โอ้เขาบอกว่าตะวันจอยพี่ใช่อ่ะคืออะไรอ่ะ
ไหนตะวันอยู่เหรอ
ไม่ มี
ตะวันไม่อยู่
ไม่อยู่
ตะวันตะวันถึงบ้านแล้วไหม
ใช่เมื่อกี้เล่นเกมกันอยู่
เล่นเกมเอาวิเอาวี
แมน
แหมเดี๋ยวนี้เล่นกันฉ่ำเลยนะ
เพิ่งเล่นวันนี้เนี่ย
จับผิดเฉยๆอ่ะปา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 พี่หินจะได้ไปลงไปนอนกันแล้วนะ
ลา ลาครับลาทุกคนด้วยครับทุกคนฝันดีนะครับแล้วก็อย่าลืมดู Cherry Magic นะครับย้อนหลังกันได้นะครับทางวิวแล้วก็เอ่อดูสิ่งนั้นนะครับเอ่อ เชียว episode ครับผมมีพี่หมูมาร่วมด้วยเป็นแขกรับเชิญนะครับได้ รู้จักพี่หมูปะ
ใช่ครับอย่าลืมดูนะครับกินกับเตนิวนะครับ
รู้จักพี่หมูปะจูเนียร์
รู้จักสิครับเพราะว่าจูเนี่ยทักพี่หมูว่าเป็นแม่พี่นิวไปละหนึ่งกลุ่ม
อ๋อใช่ใช่เราเจอกันอยู่นี่นะโอเค
เฮ้ยเราจะเจอกันได้ไงนี่เรา spoil หรือเปล่า
โอเคไม่ spoil อะไรทั้งนั้นแหละ
ไม่มีไม่เจอกันหรอกแค่เห็นว่าว่าเห็นเฉยๆเห็นในโซเชียล
ได้ good night นะ ได้
Good night นะพี่หิน
ก็ good night ทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบายโอ้แอม
Good night ทุกคนด้วยครับบ๊ายบายครับ Happy Birthday
เดี๋ยวพอดีบ๊ายบาย
นะ
thank you ครับน้องสวัสดีครับทุกคนฝันดีครับ
บ๊ายบาย